กล้องนี่ก็สวยกันเนี่ย
สักเครื่องไหม
อืมพักก่อน นี่ก็เพิ่งถอยเนี่ย เพิ่งถอย ถือเงินไปกดเงินย่างเข้าร้านเลย เอารุ่นนี้ค่ะ <laughs>
นี่นี่นี่คนซื้อโทรศัพท์อยู่นี่ พายกระเป๋ามาผม